สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลายๆคนคงจะรู้จัก Dark Souls นะครับ หรือว่า Bloodborne นะครับ เกมนี้คล้ายๆกันนะครับ ต้องบอกว่าคล้ายๆกันเลย แต่ต้องบอกว่าผมยังไม่เคยเล่น ผมแค่เคยดู เคยดูแล้วก็เคยติดตามข่าวผ่านๆนะครับ เกมนี้คล้ายๆกันนะครับ เป็นเกมที่ตายง่ายมากนะครับ แต่ว่าเป็นแนวซามูไรแทนนะครับ ชื่อเกมว่า nioh นะครับ nioh nioh หรือ nioh เนี่ยเอาอะไรไม่ลงกันนะฮะนะขอเป็น nioh แล้วกัน nioh nioh นะฮะ เราจะไป new game กันพร้อมๆกันนะครับ ผมเพิ่งโหลดเสร็จแล้วก็จะเริ่มเล่นเลยนะครับ ก็ง่ายๆว่า First Play นะครับ แล้วผมก็ไม่เคยเล่นเกมแนว Dark Souls หรือว่า Bloodborne มาก่อนด้วยนะครับ นี่ก็จะไปดูระทมกัน จริงๆ อยากเล่น Dark Souls เหมือนกันนะ Dark Souls สาม แต่ว่า ทนความหัวร้อนไม่ไหวจริงๆนะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเกมอะไรอย่างนี้มากกว่าสักเท่าเท่าไหร่ แล้วครับซามูไรของเราทำไมแต่งตัวโคตรยุโรปเลยวะเชี่ยม หน้าตาแม่ง ว้าว พลังอะไรอ่ะ โอ้โห แล้วตัวอะไรเลื้อยผ่านไปนี้ นั่นอะไรนะ โอ้โห เอพริลหนึ่งพันหกร้อยนะครับ อุสกิ อ๋อ นี่ต่อย มี stamina ด้วยเห็นปะ มี stamina เหมือน Dark Souls นะครับ คือมันแนวนั้นเลยอ่ะ โอเค search ดู status menu take เกิดอะไรขึ้นนี่ พวกมันเอาไปทุกอย่างเลย โอเค ดูซิว่ามีอะไร equipment อะไรวะ อ๋อ มันแค่บอกเรา เหรอ นี่มันบอกเราเฉยๆเหรอ search search
神通の力あるのは
มันเก็บอย่างนี้เลยเหรอวะ
に少し旅行するならば。
เชสสวดมนต์ขอพร ตัวกระปะ น่าจะเป็นตัว save นะครับ เอา level up ได้ด้วย เลือกได้ด้วยเหรอวะ เอาเป็น level up คิดแม่งเหมือนเลยแหละ <laughs> นี่มันโคตรเหมือน แล้วเดี๋ยวเราผมยังไม่รู้เลยว่ามันอะไร อ๋อ อันนี้บวก โอเค ยังไม่มีอะไรต้องไอ้นั่นอะ ผมว่าเราเดินไปดูก่อนไหม เดินดูสำรวจดูก่อน นี่ไง นี่อะไรอะ Bloody Grave เฮ้ย เอาจริงเหรอ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ โอ้ มีเก็บโซอย่างนี้ด้วย โอ้ยบ้า ไม่หมัดต่อยๆนะ จะไหวเหรอวะ โอเค โอ้โหแล้ว โอ้โหจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ยมันดูมันหมอบคำนับด้วยอ่ะ มันคำนับเราด้วยอ่ะอาวุธอ่ะเออ equip ดิ เอออาวุธดิครับ เกราะเออ ยังยังไม่ได้เหรอ เอออย่างนี้ดิโถ นี่ผมก็บ้าไปเล่นมือเปล่าแม่ โอเค มา มา โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะมา โอ้เดี๋ยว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  โอ้ my god โอ้เชี่ย ให้มันล็อกเป้าไงวะมันล็อกไม่ได้ใช่ไหม อ๋อมี stance อ๋อเลือกว่าเอาจะเอา stance อันไหนโอ้ยดีดีดี ผมว่าอันอันนี้น่าจะโอเคนะ มา มาดิ อ่าใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชี่ย อุ้ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา โอ้ยบ้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียใจ เราควรสู้ไหมอ่ะไม่ไหวแล้วจริงๆ โอ้โหเอ้ยเจอเจอว่ะ โอ้ อุ้ย พอข้าเหนื่อยหมดนี่มันเชี่ยมากเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวดิ เออดิวะ ที่มันได้อย่างงี้ดินายจ๋า Dash Ho X รู้แหละโอ้โหเพิ่งจะมาแนะนำเหรอจ๊ะ มันไม่ให้เราคุยหรือเปล่ามันให้เราเดินทางไปก่อนนะครับแต่เราบ้าไง ก็อยากเล่นน่ะ เฮ้ยอยากอ่ะคืออยากสู้ด้วยอ่ะ มันเป็นผู้เล่นเปล่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ควรไม่ควรไม่ควรแตะต้องหลุมศพพวกนี้ไม่ควรครับผม ผมว่ามันคือผู้เล่นว่ะ <coughs> ผมว่ามันคือผู้เล่นที่มาเล่นแล้วก็ตายมันคือผู้เล่นที่มาเล่นแล้วตาย <coughs> เออดิวะ <coughs> มา แทงกูเหรอแทงกูเหรอ ครับผมครับผมนั่นแหละครับอุ้ยเขี่ยไปได้ด้วยนะจ๊ะ ดาร์คโซลซามูไร พระเจ้า <coughs> นี่ไงเมกิดอนบัดดี้เกรฟ ใช่ด้วยว่ะเป็นหลุมศพผู้เล่นว่ะ บัดดี้เกรฟ เลเวลสี่ไฟริเวน ไอ้บ้ามันคือหลุมศพผู้เล่นจริงๆด้วยว่ะ <coughs> ไม่ควรไปยุ่งด้วย โอเค Play move เจดจ้า ดูดี อุ้ยมีหอกมีทวนมีวิชานินจาก็มีว่ะโอ้จุสุ เฮ้ยดูดูดีอะดูดีมีสไตล์ โอ้โหอันนี้หนักเลยดูอาวุธมันด้วย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อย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  โอ้ยเชี่ยครึ่งหลอดไอ้สัตว์ นี่มันใช่เลย โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยสัตว์เลย โอ้ได้มามา อุ้ยอุ้ย <laughs> พ่อมึงอ่ะ โอ้ย นี่ demo กูยังไม่ถึงไหนเลยนะกูยังอยู่ตรงเนี้ย นี่ play มากี่รอบแล้วถามหน่อย ถามใจเธอดู โอเค <coughs> อยู่มาแถวนี้แหละ มันนี่ดิวะนี่ดิวะสัตว์เอ๋ยสัตว์เอ๋ย ถามใจเธอดู เฮ้ย weapon ว่ะ ได้ food ว่ะ food มา สำคัญมากเพราะว่าโดนทีครึ่งหลอดไอ้บ้าอัมกาดก็มาครับผมขอบคุณมากครับ thank you โอเค โอ้จะไม่คุยกับซากพวกนี้เด็ดๆพวกนี้เด็ดขาดเลยมันเหมือนกับ <coughs> มันเรียกจิตวิญญาณของคนที่ตายขึ้นมาเว้ยแล้วก็มาสู้กับเรา โอเคเดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะ อุ้ยยังมี อ่าอ่า โธ่ตายห่าไป เยี่ยมครับ รู้สึกดาบมีพังด้วยนะ จะเห็นเกจหลอดที่ดาบนะครับ โอเค เก็บไปก่อน กู <coughs> ไม่สู้หรอกไอ้บ้า จะดูซับทรัพยากร เดี๋ยวก่อนนะ สองตัวเหรอวะ ไอ้บ้า สองตัวนี่คือ ยิงยังไงวะ ล็อกออน อาร์ สาม อ๋อ กด อาร์ สาม ล็อก ตั้งนานเพิ่งมาบอกคุณเหรอ ลากทีตัว ทีตัว ทีตัวเลย อ่า โอ้โถ ลากทีตัวเลย นั่นแหละครับ สุดยอด เยี่ยมมาก น่า ไม่แดก ดูมันเบี่ยงดิ ผมว่าโดนไม่ครึ่งครึ่งหลอดชัวร์ โอ้ยจ้า จ้า โอ้โห นั่นจริงๆด้วยจ้า มา อืม thank you อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ ดาบ ดาบครับ ดาบครับผม โอเค อาร์ สาม มาบอกเลยตอนนี้วะ มันก็อันเดิมแหละ แต่ว่ามัน <coughs> มันแค่ แรงขึ้น โอเค เหมือนเป็นโอนิมุชะเวอร์ชัน Dark Souls แอล หนึ่ง การ์ดรู้แล้วจ้ะ มาบอกอะไรตอนเจอศัตรูไปประมาณ สี่ห้า ตัววะ โอเค เรียบร้อย โอเค ไปต่อนะครับ เป็น Dark Souls ที่ยาวมาก <coughs> ตรงนี้มีอะไรเปล่าวะ นั่นไง เห็นปะ โอ้ มีซ่อน demo เราหาที่ซ่อนจะ อุ้ย หมวกครับ อุ้ย หมวกมาแล้วครับผม หมวกมา หมวกก็มา ไอ้ยา เฮ้ย ดูดี แต่แม่งฝรั่งมากเลยอะ เฮ้ย ชุด ชุดเกราะก็มา เฮ้ย โอ้ย โคตรซามูไร Change stand โอเค โอนี่ไม่เกี่ยว โอแค่เก็บดาบ โอ้ อันนี้มันช้า เอ้ยไม่ใช่ อันบนอะช้า โหแล้วหมดอะไรไม่น่าหมดไวมาก ผมว่าชอบอันนี้มากกว่า มันรัวได้ดีกว่า จับดาบล่างนะครับ โหยาวอย่างนี้ <coughs> ต้องถอยสองเลยอะ ไม่ได้แดก เออ นั่นแหละครับ โอ้ย เหนื่อย <coughs> เฮ้ยมันเหนื่อยมากเลยนะเว้ย ผมจะไม่สู้กับไอ้พวกแดงเด็ด ไอ้กองแดงๆเด็ดขาดแม่งไม่ไหวจริงๆ โอ้โหเลเวลห้าครับ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มีคนร้องอะไรวะ มันร้องเรียกอะไรเหรอ เชี่ยสองตัว โอ้โห เดี๋ยวก่อน โอ้เดี๋ยวจ้า โอ้โห คุณพระ เฮ้ย มาเป็นฝูงเลยว่ะ โอ้โห คุณพระ คุณพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า กูไปแล้วจ้า ขอโทษ โอ้โห พระเจ้า โอ้ไอ้ห่า ไอ้บ้า ขอโทษ โอ้ย เออ พ่อมึง พ่อมึงเหอะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเพลย์ไปก็ไม่ได้อะไร เพราะว่า โซตก เรียกว่าโซไปละ ได้เลือดมาเพิ่ม สิบห้า นะครับ โจมตีบวกเข้าไป ได้แค่สอง skill เองว่ะ โอเค เน้นเต็งมาก่อนแล้วกัน <coughs> จัดไป ครับผม I know โอเค มา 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 หลบจังวะ เอาจ้า เรียบร้อย เชี่ยนี่ demo เนี่ย เล่นจริงนี่ต้องปวดหัวตายแน่นอน มีกี่ตัววะ ไอ้เหี้ยมันเห็นวะ มันเห็นวะ อู้จ้าโอ้โหคุณพระ ขอโทษขอโทษ ไปแล้ว ตามมาวะ ตามมาสองวะ โอเค โอ้เชี่ย โอเค ไม่โอเคไม่โอเค ไม่โอเค โอเคหนึ่ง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  อ๋อ โอ้ยบ้าเอ้ย โอ้ โอ้ย ผมมีสี่พอยต์ครับผม เฮ้ยจัดแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า อุ้ย อ่า อุ้ย elixir โอเค โอ้ใช้สายประหยัดหน่อยเว้ย
Surprise!
อุ้ยเดี๋ยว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 ไอ้เชี่ยปาดกูทีเดียวตายเหรอ ไอ้เชี่ย น่าต้องมาตรงนี้ก่อน อุ้ยบ้า ลุกเลยลุกเลยลุกเลย มามามาสองตัวนี้ก่อน โอเคโอเคโอเค สองตัวนี้ก่อนเลยสองตัวนี้ก่อนเลย โอเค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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ไม่โดนจ้า อ๋อ โอเค ไม่โอเค หมดแล้วครับโอเคเราสกัดไปแล้วสองเดี๋ยวจะเจอตามบ้านอีกนะเยอะแยะเลย มีให้ตกใจเยอะมาก บุ๊บมา เฮ้ยมีหอกว่ะ แต่ผมอัพ skill นั่นไปไง ความจริงมันก็ใช้ได้นะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอก มีเสียงคนร้อง แน่ อู้จ้า โอ้โหสามไอ้สัตว์ โอ้สี่มึงมาอีกแล้วเหรอ โอ้โหจ้า โอ้ ตายหนึ่งตายหนึ่ง โอ้โห บิดบิดตอนนี้ขาบิดตอนนี้ยาไม่มีด้วย โอ้บ้า ขอเปลี่ยนอาวุธดิ อะไรอาจจะดีขึ้น ไม่มากก็ก็ไม่มาก อุ้ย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  อุ้ยมันมันมันกว้างว่ะ อุ้ยย่า ไอผมว่าน่าสนใจสแตนอันเนี้ย เยส อุ้ยแต่เหนื่อยมากเลยอะแต่ไม่น่ามันลดเยอะมาก ได้สองที่อะอันนี้มัน เน้นรัว ผมว่าอันเนี้ยอันไออันเน้นรัวเนี่ยโอเคสุด อันนี้ไม่ได้ โอเคอันนี้แหละ ไป เออ มา มาแก้แค้น อู้เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ โอเค อุ้ย ได้มาของมาด้วยนะครับ drop มา โอเค อ๋อ land weapon ไม่มีเลย บวกเก้า วันนี้เพิ่มขึ้น โอเค สิบเอ็ด ระยิมจำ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  แค่ปะลุยต่อ แหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้บ้า โอ้ my god ผมไม่ไหวแล้ว ไว้พักก่อนนะครับ เจอใหม่ part หน้าผมจะมาแก้แค้น demo ให้จบ นี่เดม demo มึง demo ครับผมนะผมยังต้องใจเย็นมากกว่านี้ เป็น demo ที่เล่นแล้วคุ้มมากนะครับ รู้สึกว่าเล่นยังไม่ยังไม่ถึงยังไม่จบเลยก็คุ้มแล้วนะครับ เจอกันใหม่ กับ demo part สอง คนอะไรเล่นมี demo part สองด้วย <laughs> จะบ้าตาย เย็ด why ทำไม ทำไมมันยากอย่างนี้ กูกราบแล้ว ผมกราบเถอะ โอ้ไม่นะ โอ้
ああ、バカな。
โอ้ why ผมกราบแล้วครับพี่